ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ fairy ferny
เราเราต้องเห็นแค่นี้ เดี๋ยวโดน PDPA อยากเข้าไหม อยากออกบ้างอยากออกบ้าง
fairy
เอ้ย
fairy ferny
ตอน
แล้วก็
นี่นะคะ
สนุกมากเลย
โอ้ยมันจะร้อน
ติดตามแล้วนะ
ทำอะไรวันนี้
นี่นะคะตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินขึ้นดอยนะคะ แบบว่าโอ้สบายมากหรือเปล่า
ติดตามแล้ว สามแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง
เอ้ยออกไหมออกยูทูบไหม
ชื่อเลย
เอาไหมเอาไหมเอ๊ะ
คนนี้เป็นยูทูบเบอร์ เป็นยูทูบเบอร์
นี่นะคะ เรากำลังเดินขึ้นดอยเราผ่านเอิมผ่านคูบามาแล้วนะคะ แล้วก็สภาพก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ เออแนะนำเพื่อนก่อนแนะนำเพื่อน อันนี้แยมนะคะ แยมเจนข้าวเจ้านะคะ นี่นะคะข้าวแต่นติดติดก็ว้ายนี่นะคะ คนนี้นะคะ มาตังมาตัง
มาเติมสวัสดีค่ะเย้
ไปออกไหมไปออกไหม
อันนี้จริงเหรอ
เออจริงของจริงเอ้ย sorry
จริงเหรอ
ฮัลโหลอันนี้ปอยนะคะซ้ำๆมีใครอยากออก YouTube ไหม
คนนี้ชื่อหอยชีสค่ะ
อ่าคนนี้นะคะ เอ๊ะว้ายอะไรอ่ะ เออไม่มีอะไรพูดแล้วนะคะอ่ะมีอะไรพูด มีอะไรพูด
ถ่ายไปเรื่อย
ไม่ตอนนี้เราเดินมากี่กิโลแล้วประมาณสองกิโลละคือเหนื่อยมาก
เหงื่อก็ประมาณนี้นะคะ
กี่โลแล้วอ่ะ กี่โลแล้ว
สองโล
เพิ่งสองเหรอ
เออแต่สิบสี่
ๆเฮ้ย ขอดูทรงผมหน่อย
อ่า
โอ้ทรงกูไม่ไหวตั้งแต่แรกที่หน้าตาเองแหละ โอเค
โอ้ยเหงื่อออกแบบ
นี่นะคะ คนนั้นเบสนะคะ คนนั้นนูน วันนี้ส้มๆค่ะ เอ
ผมชนเดี๋ยวฉันถือให้มา
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ แต่ว่าไม่ตัดนะขี้เกียจ
เออไม่เป็นไรถ่ายไปอย่างเงี้ยคลิปประมาณสองชั่วโมง
เราไปบนดอย
โดน PDPA
ปะนี่วังบัวบานปะพักอ่ะ
บัง
ไม่รู้อ่ะ
พักแล้ว
อ๋อ ถึงจุดพักแล้วนะคะ
เฮ้ยฟันนี่กล้องอยู่ไหนอะ
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่
ถ่ายกันแล้ว
ถ่าย story อะ
ถ่าย story เย้
ดิ้นหนึ่งสองดิ้น
เดี๋ยวคนนี้ไปตัดนะ
ดิ้น
นี่
ดิ้น ดิ้น เฮ้ยเฟนเฟนถ่าย story story อยู่ในรถเอ้ยเร็ว
เออแค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ ถ้ามีอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ใช่เดี๋ยวถ้าใครล้มเดี๋ยวจะรีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย
เออ ใครล้มนะคะ ใครนะคะ ใครนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายเออ